สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วิมาเดินเทศกาลกินเจเมืองพัทยาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรขายบ้างคะ แต่ที่นี่ เขาจะมีเทศกาลกินเจทุกปีและก็จะมีตลาดนัดขาย ของทุกปีค่ะ ตลาดนัดก็มี วันที่ 14 ตุลาถึงวันที่ 24 ตุลาค่ะ ก็มีของขายเยอะแยะนะคะ มี ของกิน มี ขนมจีน มีกับข้าว แต่ตอนนี้วิมาเดินก็ เวลาประมาณสัก 5 โมงเย็นก็ยังไม่มีคนเยอะมากค่ะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ อยากซื้อไปหมดเลย มีน้ำผลไม้ขายด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นลอดช่องถุงละ 20 บาท อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ปั่นค่ะ แล้วก็จะมีขนม มีมาม่าเจ อันนี้น่าจะเป็นปออันนี้น่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บอะค่ะ อันนี้ก็ซาลาเปา ซาลาเปาก็ มีหลายสีค่ะ มีแต่ของน่าซื้อเต็มไปหมดเลยค่ะ อยากกินไปหมดเลย แต่ถ้ามาตลาดนัดถ้าเราไม่กินอะไรมาก่อนนี่สงสัยจะได้ กับข้าวติดมือไปเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารร้านกับข้าวจี ตรงนี้เขาก็จะมีเขาจะขายทุกปีนะคะ วิก็มาซื้อ ทุกปีเนี่ย กับข้าวอร่อยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำส้มขวด มี ของกินเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะซื้ออะไร อันนี้เป็นข้าวแต๋นค่ะ แต่ข้าวแต๋นแบบนี้ก็อร่อยดีนะคะ มันเล็กกินง่าย แล้วก็มีมันเชื่อม มาถึงตรงนี้ก็สุดตลาดแล้วค่ะ วิก็เดินกลับอีกข้างหนึ่ง เพราะว่าจะมีขาย สองข้างทางค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านกับข้าวที่ เราซื้อกลับบ้านหรือว่าเราจะนั่งกินข้างในก็ได้ค่ะ มีก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ค่ะ กับข้าวเยอะมากค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ลาบยำเห็ด อันนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ราดหน้า โอ้ยราดหน้าน่ากินมากค่ะ อันนี้ขนมจีน อันนี้ก็เป็นซาลาเปาค่ะ อันนี้ผลไม้ปั่น อันนี้น้ำตาลสดค่ะ อันนี้ก็ผลไม้ ผลไม้น่ากิน ส้มโอก็น่ากินค่ะ แอปเปิ้ลก็น่ากิน อันนี้น้ำเต้าหู้ แต่น้ำเต้าหู้ร้านนี้อร่อยมากนะคะ อันนี้น้ำข้าวโพด อันนี้น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำลำไย เดี๋ยววิจะซื้อน้ำลำไยสักแก้วหนึ่ง อันนี้ข้าวเกรียบทอดค่ะ มีขนมโบราณแบบบ้านๆเรา อันนี้เขาเรียกอะไร ขนมข้าวโพด ขนมข้าวโพดตอนสมัยเป็นเด็กชอบกินมากค่ะ อร่อยแล้วก็หวาน กลับมาที่ร้านขนมจีน วิจะซื้อขนมจีนกลับไปกินที่บ้านสักชุดหนึ่ง วิจะซื้อเป็นน้ำยากะทิ เพราะว่าพี่ชอบกินน้ำยากะทิมากค่ะ